มา ดาบใครวะ มา เพลงมากลางหน่อยเพลงเอาทองไปหน่อย7ก้อนเอ้ย8ก้อน เฮ้ยด้านหลังมีคนตามมาว่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคมา อ้าวแดงเฮ้ยทีมเราขุดไม่ใช่ทีมเรานี่หว่าทีมใครวะน่ะ ทีมเราอยู่เหลืองเอ้ยน้ำเงิน เอาว่ะน้ำเงินไปจะไปขุดเหลืองอ่ะเอาไปฆ่าว่ะ เมื่อกี้แดงขุดเมื่อกี้แดงขุดใช่ไหม เราไปหาแดงบ้างดีกว่าวะ
ตายแน่ๆ
อะไรตายแน่ๆ
ไม่มีอะไร
อ๋อ โหมึงจะตอบไป
พูดคนเดียว
พระจันทร์เลยไหมเนี่ย แม่งเอ้ยบล็อกจะพอปะเนี่ย พอปะเยี่ยม โอเคข้าวอ่ะ มาแดงหน่อยดิ
แดงอยู่ไหนอะ
ด้านตรงข้ามฐานเราเลยอะ
ไปบนเหรอ
ใช่ต่อเข้ามา <laughs>
คิวรัว
ไม่ตายว่ะติดน้ำเวน กรรมติดน้ำ
ๆอืม
เวรกรรม ติดเชี่ยอะไรวะเนี่ย หลักหาย
เดี๋ยวรอ
โอเคเหล็กแย่งนะเว้ย
แดงมันไม่คุมปะ
ไม่รู้ว่ะเมื่อกี้กระโดดลงไปแล้วโดนลมสกรรม
โอ้ย
อ๋อเหลืองนั้นไม่มีคนนี่นะ
มีคนหนึ่งอะ
เออเอ้ยไม่ใช่เหลืองน้ำเงินนะมึงเอ้ยเขียวเขียว มันเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านดิเพื่อนเราอ่ะ <laughs>
หนูจะไปอ่านแต่โบอะ
เฮ้ยระวังหลัง มันมาแล้วบนหัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลัง ไปไหม มี pickaxe ปะ
อืมมี
pickaxe อะไร
สโตน
ไม้หรือหิน อ๋อโอเค ไปเดี๋ยวต่อขึ้นให้ตามมาเลย ไม่ได้พกไม่ได้ pickaxe มาไง
มีอยู่สองอันเนี่ย
เอามาขอหน่อย วันนึง
โอ้ย
โอ้ยตก เกือบตายบ้า ไหนอะ
อืม
โอเคไป ตามมาตามมา
ก็ตกจังเลย
ตกเหรอ ไม่ได้ตก
ไม่ไม่ไม่
โถ ต้นไม้ ขุดตรงนี้ ขุดเลย cover หลังให้ด้วยเดี๋ยวขุดให้ มาฆ่าเลย มันหนีมันหนีเอาสติ๊กตบ
ไม่มีสติ๊ก
ตีไปเลยงั้นฆ่าเลยโอ้ย ไหวไหมไหวไหม
โอ้ติดบล็อก
เฮ้ยมันตีไม่ได้อีกแล้วอะ
ต้องบล็อกอีก
ตีไม่ได้อะคือโห
มาข้างบนอะ
ตัวเดียว ไอตัวผู้หญิงไปไหนอะ
เออวะ
ผู้หญิงมันวิ่ง
กลางมั้ง นี่ไม่มันต่อไปทางไหนอะ
ไม่ใช่ทางนั้นมันไอคนนั้นมันต่อไป
เห็นว่าไหนวะ
ต้องเลิกแล้วล่ะมันโดดลงว่ะมันไปฐานแล้วว่ะ
นี่ไงผู้หญิง
ฆ่าผู้หญิงยัง
ผู้หญิงตายแล้ว
แล้วผู้ชายอ่ะ แล้วไอ้วัวยังไม่ตายอ่ะ ที่ตีไปคือไม่ตายอ่ะ
เอออ้าวเมื่อกี้ใครตก
ที่เราตีจนตกไปอ๋อมันอยู่ข้างล่างไม่ตายจริงๆแล้ว
อืม
มาไม่เคยจะเข้าใจ โอเคเยี่ยม่
นี
ไปเหลืองไป มันกระตุกมากเลย เฮ้ยกระตุกอะไรเนี่ย
คนเหล็กด้วยเดียว
ตัวเดียวเอง
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่ฐานมันดิจะไปไหนล่ะ
ฐานมันอยู่ไหน
จื้อก็อยู่ฝั่งเหลืองไง
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> เออรู้ รอ
เอ้ยสุดยอดเกือบตายจริงครับผม
จีจี
เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมช่องเพลงก็ช่องผมนะครับโอเคครับ ไปละบ๊ายบาย
ครับผม